รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Energy Time นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ ก็มาพูดคุยกันเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะคะ ก็ถ้าอยากจะรู้เรื่องไหนเนี่ยก็ลองส่งข้อมูลมานะคะ ลงมาสอบถามกันดูว่าเอ๊ะอยากจะรู้เรื่องนี้มีรายละเอียดไหมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ แต่ว่าหรือว่าเรื่องที่เราพูดคุยกันอยู่นะคะ ก็อาจจะมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะให้กำลังใจกันพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็วันนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะได้มีแบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจกันแหมอยู่คนเดียวก็เหงาเนาะอยากจะมีเพื่อนพูดคุยนะคะ ก็วันนี้เองค่ะก็มีเรื่องพลังงานที่นำมาฝากกัน แล้วก็ค่อนข้างจะน่าติดตามเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวหลายรัฐบาลหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่บรรลุผลความสำเร็จ แต่ว่าก็จะเริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ มาดูกันที่เรื่องของตอนนี้เองนะคะ รัฐบาลไทยเนี่ยก็เตรียมเดินหน้าเจรจากับทางกัมพูชานะคะ เพื่อผลักดันการผลิตก๊าซธรรมชาติด้วยกันนะคะ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ นายฮุนมาเนตนะคะนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยก็มีกำหนดการที่จะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะโดยจะมีการหารือในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะคะระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยกันค่ะซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นขุมทรัพย์มูลค่าหลายสิบหลายล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะพูดคุยกันเจรจากันตกลงกันให้ได้นะคะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งในส่วนของทางไทยเองนะคะแล้วก็ทางกัมพูชาเองเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งนโยบายนะคะสำคัญทางด้านพลังงานของรัฐบาลชุดนี้ก็คือการลดค่าครองชีพของประชาชนลดค่าไฟฟ้าลดค่าน้ำมันนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากมีการเจรจาสำเร็จนะคะก็จะเป็นการพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันได้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะช่วยลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่า LNG นะคะพร้อมกับเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติแห่งใหม่เลยทีเดียวนะคะที่จะสามารถผลิตก๊าซธรรมชาติเนี่ยป้อนเข้าสู่ประเทศในการพัฒนาการผลิตไฟฟ้านะคะแล้วก็การเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่มีมูลค่าสูงอย่างภาคปิโตรเคมีนะคะซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ก็คาดว่าจะมีปริมาณก๊าซธรรมชาติหนาแน่นถึง 11 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คาดว่าพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาแห่งนี้ค่ะซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการเจรจา 2 พื้นที่ด้วยกันนะคะได้แก่พื้นที่ทับซ้อนนะคะเหนือเส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือขึ้นไปค่ะซึ่งอันเนี้ยต้องหาข้อสรุปเขตแดนทางทะเล 100 ตารางกิโลเมตรให้ชัดเจนตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะคุณรพีพันธ์นะคะแล้วก็พื้นที่ที่2นะคะคือพื้นที่ใต้เส้นละติจูดที่ 11 นะคะองศาเหนือลงมาค่ะ ก็พื้นที่ 16,000 ตารางกิโลเมตรนะคะซึ่งมีเป้าหมายทำความตกลงพัฒนาปิโตรเลียมร่วมกันหรือว่า JDA ค่ะในลักษณะที่ไทยทำกับมาเลเซียนั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเจรจามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เจรจามาแล้วถึง7รัฐบาลด้วยกันนะแต่ว่าก็ต้องพูดคุยกันต่อเนื่องนะเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่ต้องมีหาจุดให้ลงตัวตรงนี้นะคะแล้วก็ผ่านมือรัฐมนตรีต่างประเทศมาแล้วเนี่ยถึง11คนด้วยกันนะคะ7รัฐบาล11รัฐมนตรีต่างประเทศนะคะก็รวมระยะเวลาเนี่ย22 ปีเลยทีเดียวนะคะก็นับตั้งแต่ที่มีบันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันนะคะที่มีการลงนามกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2544 ไปแล้วนะคะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรนะคะแล้วก็มีคุณสุรเกียรติเสถียรไทยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลของคุณทักษิณนะคะก็บอกมาว่าสาระสำคัญในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ไทยและกัมพูชาเนี่ยอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันเมื่อตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน ปี 2544 ค่ะ แล้วก็ต้องเร่งรัดแก้ไขการเจรจาแก้ไขปัญหาการอ้างอิงสิทธิ์ในไหล่ทวีปซับซ้อนด้วยกันนะคะทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันนะคะ ได้แก่การเจรจาเพื่อจะทำความตกลงกันสำหรับการพัฒนาแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียม ซึ่งในพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันค่ะ แล้วก็ 2 ค่ะ จะต้องมีการเจรจานะคะเพื่อจะทำข้อตกลง แบ่งเขตแดนสำหรับทะเลอาณาเขตนะคะไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะในพื้นที่ที่ต้องแบ่งเขตซึ่งสามารถยอมรับด้วยกันได้นะคะ อีกทั้งการกำหนดเขตแดนต่างๆ แล้วก็การพัฒนาพื้นที่ร่วมกันนั้นเนี่ยจะต้องมีการดำเนินทำการทำข้อตกลงไปด้วยกัน ไม่สามารถแบ่งแยกได้นะคะ จะหยิบยกเฉพาะการแสวงหาประโยชน์จากแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมขึ้นมาเจรจาก่อน แล้วมาเจรจากำหนดเขตแดนที่หลังเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะแล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชานะคะ เป็นนกลไกในการที่จะมาเจรจาร่วมกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการเจรจาหารือกันให้ข้อยุติเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทั้งสองประเทศนะคะ ในขณะที่คุณประเสริฐสินสุขประเสริฐนะคะปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่า กลับมาดูกันที่เรื่องของราคาน้ำมันนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็อยู่ระหว่างการหารือกับกระทรวงการคลังนะคะ ในการที่จะดูแลราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรค่ะ เพราะว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอุดหนุนราคาน้ำมันไปแล้วเนี่ยเกือบ 5 บาทต่อลิตรนะคะ ในขณะที่กรมสรรพสามิตเองเนี่ยลดภาษีสรรพสามิตไป 1 บาทต่อลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทางกระทรวงการคลังทางรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ในราคาไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรต่อไป ก็อาจจะต้องมีการขอให้มีการปรับลดภาษีสรรพสามิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 บาทต่อลิตรนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถปรับลดภาษีได้เนี่ยในขณะที่กองทุนเองเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาสภาพคล่องแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการขอขยับเพดานราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยขึ้นไปสัก 32 บาทต่อลิตรนะคะอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าทางกระทรวงการคลังทางรัฐบาลเนี่ยจะว่าอย่างไรนะคะว่าจะให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเกิน 30 บาทต่อลิตรหรือเปล่านะคะ ก็ไปอยู่ที่ 32 บาทต่อลิตร หรือว่าจะเป็นการปรับลดภาษีสรรพสามิตเพิ่มขึ้นอีกเป็น 2 บาทต่อลิตรนะคะ คือเพิ่มอีก 1 บาทเนาะก็จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยขายปลีกไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรต่อไปนะคะ สวัสดีคุณไพศาลนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณยายสมจิต สวัสดีคุณแม่ลูกเจซีด้วยนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะว่าวันนี้อยู่คนเดียวเนาะก็อาจจะแบบว่าต้องการกำลังใจเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะคะไปดูกันที่ภาคเอกชนกันบ้างนะคะอ๋อขออภัยค่ะ ไปดูกันที่ในส่วนของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าทางกองทุนเนี่ยเขาจะว่ายังไงว่าถ้าหากว่ารับภาระต่อไปจะไหวหรือเปล่านะคะ โดยคุณวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าสกนช.ค่ะ บอกว่าได้มีการรายงานฐานะทางการเงินนะคะ แล้วก็แนวโน้ม การบริหารสภาพคล่องเนี่ยให้กับทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปแล้วนะคะเพื่อหาแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของกองทุนเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีภาระนะคะไม่ใช่แค่ว่าดูแลราคาน้ำมันอย่างเดียวนะแต่ว่าต้องดูแลในส่วนของราคาก๊าซหุงต้มด้วยนะคะหรือว่า LPG ให้ไม่เกิน 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมนะคะแล้วก็ยังมีการดูแลน้ำมันในกลุ่มเบนซินด้วยนะคะแล้วก็ดูแลราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าดูแลค่อนข้างจะหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปนะคะคุณวิศักดิ์บอกว่าก็ทำให้เงินไหลออกจากกองทุนเนี่ยประมาณ200ล้านบาทต่อวันนะคะหรือว่าประมาณ 7,000 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการดูแลในส่วนของน้ำมันดีเซลที่ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมีการใช้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะแล้วก็มีการใช้สูงถึงวันละ 68-70 ล้านลิตรต่อวันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าหากว่าต้องดูแลระดับนี้ต่อไปเนี่ยกองทุนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้โดยปัจจุบันเนี่ยสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะสิ้นสุดเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาเนาะ ก็ยังคงติดลบอยู่นะคะติดลบถึง 84,349 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีภาระเงินกู้อีกประมาณ 110,000 ล้านบาทนะคะก็เบิกมาใช้แล้วอันเนี้ย 75,000 ล้านบาทแล้วนะคะก็เหลืออีกประมาณสัก 200,000 350,000 ล้านบาทนะคะเอาขออภัย35,000 ล้านบาทนะคะก็มีภาระจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะคะ150 ล้านบาทต่อเดือนนะคะแล้วก็จะเริ่มทยอยใช้เงินหนี้เงินต้นคืนนะคะก็เริ่มไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็เป็นไปตามมติของกบน.นะคะเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมนะคะที่ผ่านมานะคะที่บอกว่าเห็นชอบให้ใช้เงินจากกองกลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอุดหนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรเป็นเวลา 3 เดือนค่ะก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะคะไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะหลังจากมาตรการภาษีของทางกระทรวงการคลังนะคะปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงเนี่ย 2.50 บาทต่อลิตรเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการปรับลดภาษีรอบใหม่นะคะอันนี้ 1 บาทต่อลิตรเนาะก็มีผลวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะคะไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนนี้ค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ไปดูกันที่ภาคเอกชนกันบ้างนะคะ ก็เริ่มกันที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ โดยคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.ค่ะบอกว่าบริษัท New Over Plus นะคะจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ปตท.ถือหุ้นเนี่ย 51% และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC ค่ะ ถือหุ้น 49% นะคะ ก็ได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายสินทรัพย์กับกลุ่มบริษัท 24M Technology นะคะ และบริษัท 24M Technology ประเทศไทยจำกัดนะคะ เพื่อขายโรงงานหน่วยกักเก็บพลังงานกำลังการผลิต 30 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีนะคะ อาคารศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ เครื่องจักรและสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องนะ ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองมูลค่าก็ประมาณ 51 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ให้กับ 24M Technology ประเทศไทยนะคะ เพื่อเป็นการแลกกับการเข้าซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์ของ 24M ในวงเงินที่เท่ากันนะคะ ก็คาดว่าการดำเนินธุรกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะแล้วเสร็จภายในไตรมาส 2 นี้ค่ะ เพื่อการบริหารการใช้สินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็ยังคงกลยุทธ์ในการสนับสนุนธุรกิจแบตเตอรี่ของทางกลุ่ม Nuovo Plus ด้วยนะคะ ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์การลงทุนในธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตหรือว่า Future Energy ของกลุ่มปตท.ด้วยกันค่ะ ในขณะที่คุณบุรณินทร์รัตนสมบัตินะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่ และโครงสร้างพื้นฐานของปตท.ก็บอกว่าการขายสินทรัพย์เพื่อแลกกับหุ้นบุริมสิทธิ์ครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้โรงงานเนี่ยได้ใช้ประโยชน์มากขึ้น เพราะว่า 24M เนี่ยจะใช้ศูนย์เนี้ยในการทดสอบนะคะสิน product ต่างๆนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ ก่อนที่จะมีการพัฒนาทำการตลาดเชิงพาณิชย์ต่อไปนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าทำสำเร็จแล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้นเนี่ย ทั้ง Nuovo Plus แล้วก็ GPSC เองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ในอนาคตเนี่ยถ้ายิ่งได้มากขึ้นไปจนถึงเชิงพาณิชย์นะคะ ในการผลิตเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อยตัดสินใจลงทุนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มปตท.เนี่ยก็ยังมีการลงทุนทางด้านแบตเตอรี่เนี่ยอีก 2 โครงการด้วยกันนะคะ ก็คือบริษัท NV Goshen จำกัดนะคะ ที่ Nuovo Plus เนี่ยถือหุ้น 51% ค่ะ ร่วมกับบริษัท Gotion สิงคโปร์นะคะของจีน 49% นะคะ เพื่อนำเข้าเซลล์แบตเตอรี่จากจีน มาประกอบเป็นแบตเตอรี่แบบ module pack ที่จังหวัดระยองนะคะกำลังการผลิตเฟสแรกเนี่ยก็ 1 กิกะวัตต์ด้วยกันนะคะ เริ่มผลิตไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ไตรมาส 4 ที่ผ่านมา แล้วก็จะทยอยผลิตได้สูงสุดถึง 4 กิกะวัตต์ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้เองก็ยังมีบริษัทอรุณพัฒน์จำกัดด้วยนะคะ ร่วมกับบริษัทนะคะก็มีการตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ Cell to Pack เช่นเดียวกันนะคะ เป็นโรงงานต้นแบบค่ะ ที่ร่วมทุนกับโกชั่นนะคะ ที่มีกลุ่มลูกค้า EV อยู่แล้วนะคะ จากทางประเทศจีน แล้วก็จะส่งแบตเตอรี่ EV ล็อตแรกเนี่ย 1 กิกะวัตต์นะคะ ให้ใช้กับรถ EV ประมาณ 15,000 คันถึง 20,000 คันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีการทยอยส่งมอบในช่วง 1-2 ปีนี้ค่ะนอกจากนี้เองนะคะ ก็มีโรงงานแบตเตอรี่ทั้ง 2 แห่งนี้นะคะ ที่เป็น Packaging อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังทำเซลล์ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเซลล์ตรงนี้นะ เพราะว่ามีกระบวนการที่ไม่เหมือนกับ 24M นะคะ โดยโรงงาน 24M เนี่ยเป็นโรงงานต้นแบบแห่งแรกนะคะที่ทำหน้าที่ผลิตระบบกักเก็บพลังงาน ESS จากลิเธียมไอออนค่ะ และมีระบบ Smith Solid ด้วยนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยทาง 24M เนี่ยเขายังจับมือกับ AXXIVA ด้วยนะคะ เป็นผู้ผลิตรถยนต์ EV แบรนด์ Chery จากประเทศจีนค่ะ แล้วก็ Kyocera จากญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ต่อไปเนี่ยก็จะทำให้เรามีรถ EV ใช้มากขึ้นนะ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ที่ผลิตได้ในประเทศไทยเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าพอถึงณเวลานั้นถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยราคาของแบตเตอรี่เนี่ยถูกลงใช่ไหมคะทำให้รถ EV เนี่ยถูกลง แล้วก็คนเราเนี่ยจะสามารถซื้อแล้วก็สามารถใช้รถ EV ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ไปปิดท้ายกันที่ทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะคะ ก็มีการพูดถึงรายได้ผลประกอบการในปีที่ผ่านมาค่ะ โดยคุณมนตรีราวัณชัยกุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.ค่ะ บอกว่าปีที่แล้วค่ะ ปี 2566 นะคะ ทางปตท.สผ.เนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ 315,216 ล้านบาทค่ะ ลดลง 6% จากปีก่อนหน้านะคะ จากปริมาณการขายปิโตรเลียมที่ลดลงเนาะ ก็มีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 462,007 บาร์เรลต่อวันนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของราคาผลิตภัณฑ์ด้วยนะ ที่เฉลี่ยที่ประมาณ 48 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ในขณะที่กำไรสุทธิของทางปตท.สผ.นะคะ อยู่ที่ 76,706 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะ ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 70,901 ล้านบาทค่ะ เพราะว่ามีรายได้มีรายจ่ายนะคะ จากรายการที่ไม่ใช่การดำเนินงานปกติเนี่ยลดน้อยลงก็มีการบริหารต่างๆ ให้รายจ่ายลดน้อยลงเนาะในขณะที่ปีนี้เองค่ะ ทางปตท.สผ.นะคะ ก็ตั้งงบลงทุนเอาไว้ที่ 231,194 ล้านบาทค่ะ โดยตั้งเป้านะคะ ว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตปิโตรเลียมที่ 505,000 บาร์เรลต่อวันค่ะ โดยเพิ่มการผลิตก๊าซธรรมชาติจากโครงการ G1/61 นะคะ จะให้ได้ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนเมษายนนี้ค่ะ จากเดือนกุมภาพันธ์นะที่จะผลิตได้ประมาณสัก 450 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น 550 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนมีนาคมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางปตท.สผ.ก็จะรักษากำลังการผลิตจากโครงการ G2/61 นะคะ คือโครงการอาทิตย์ แล้วก็โครงการพัฒนาพื้นที่ร่วมไทยมาเลเซียด้วยหรือว่า JDA นะคะ รวมไปถึงจะเร่งการสำรวจปิโตรเลียมในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศให้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ในขณะที่แปลง G2/61 นะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 840 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ซึ่งสูงกว่าปริมาณก๊าซที่ผู้ขายจะต้องส่งมอบตามสัญญาให้แก่ผู้ซื้อในแต่ละวันนะคะที่ 700 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันค่ะ โดยขณะที่แหล่งอาทิตย์เองนะคะ ก็ในปีนี้ก็ถือว่ายังคงรักษาระดับการผลิตได้ดีนะคะที่ 340 ล้านลูกฟุตต่อวันค่ะในขณะที่สัญญา DQC นะคะอยู่ที่ 290 ล้านลูกฟุตต่อวันค่ะซึ่งแน่นอนว่าแหล่งอาทิตย์นี้เองนะคะถือว่ายังมีศักยภาพอีกมากนะแล้วก็จะสิ้นสุดสัมปทานเนี่ยในปี 2581 ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเจรจากับทางปตท.และก็ภาครัฐนะคะเพื่อขอปรับเพิ่มปริมาณซื้อขายก๊าซธรรมชาติจากสัญญาเดิมเป็น 340 ล้านลูกฟุตต่อวันค่ะ นอกจากนี้เองนะคะก็ยังมีการสำรองงบประมาณเพิ่มเติมอีกประมาณ 67,822 ล้านบาทนะคะในช่วง 5 ปีนี้ก็คือปี 2567 ไปจนถึงปี 2571 ค่ะเพื่อพัฒนาพลังงานสะอาดในรูปแบบต่างๆนะในขณะที่ปีที่ผ่านมาทางปตท.สผ.เองเนี่ยก็สามารถขยายฐานการผลิตนะคะในมาเลเซียเพิ่มขึ้นด้วยนะคะจากการได้รับสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแปลงใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะคะในแปลงสำรวจ SK 325 รวมไปถึงได้มีการสำรวจแหล่งปิโตรเลียมใหม่ๆเพิ่มอีก 3 แหล่งนะคะนอกชายฝั่งซาลาวักนะคะซึ่งสามารถวางแผนเร่งรัดการพัฒนาผลิตได้ในรูปแบบกลุ่มหรือว่าคลัสเตอร์นะคะเพื่อเริ่มการผลิตปิโตรเลียมได้ราคาที่รวดเร็วมากขึ้นนะคะในขณะปีที่ผ่านมาค่ะปี 2566 นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ปตท.สผ.เนี่ยได้เริ่มขยายการผลิตได้เริ่มขยายกำลังการดำเนินงานต่างๆไปสู่ธุรกิจพลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะโดยได้รับสิทธิพัฒนาโครงการผลิตกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่ในแปลงสัมปทาน Z1 ถึง 02 นะคะในรัฐสุลต่านโอมานด้วยนะคะแล้วก็เข้าถึงการเข้าซื้อสัดส่วนการลงทุน 25.5% ค่ะในโครงการ Sea Green Offshore Wind Farm นะคะซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์เลยทีเดียวนะคะก็สามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทเนี่ยในทันทีเลยทีเดียวนะคะก็ได้เริ่มโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลานแสงอรุณที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อนำไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยมาใช้ในการผลิตปิโตรเลียมที่โครงการ S1 ค่ะมีการดำเนินธุรกิจของบริษัทในปัจจุบันนะคะก็พยายามให้ความสำคัญนะคะกับการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานมามีการเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะเกี่ยวกับพลังงานรูปแบบใหม่แห่งอนาคตนะคะก็ดำเนินการต่างๆมีการตั้งเป้าหมายด้วยนะคะว่าจะปล่อยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 นะคะแล้วก็จะพยายามในเรื่องของลดปัญหาโลกร้อนต่างๆซึ่งแน่นอนว่าปตท.สผ.เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความชำนาญมากขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามปตท.สผ.เองก็บอกว่าแม้ถึงจะทำขนาดนี้ก็ยังมีความกังวลใน2เรื่องด้วยกันนะคะก็คือ1ค่ะการดูแลภาวะผูกพันนะคะที่อาจต้องรับผิดชอบเรื่องของการนำก๊าซเนี่ยลงไปเก็บไว้ในใต้ดินหลังจากที่ทางปตท.สผ.เนี่ยได้มีการศึกษาโครงการ CSS นะคะกับบริษัทโลก จะเป็นโอกาสในการศึกษาในการเรียนรู้การพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานรูปแบบใหม่แห่งอนาคตนะคะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีลดปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าก็อีกเรื่องนึงที่ปตท.สผ.เขากังวลเนี่ยก็คือเรื่องของการผลตอบแทนการลงทุนที่ partner เนี่ยต้องเข้ามาลงทุนซึ่งอันเนี้ยอาจจะน้อยนะคะอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ได้เท่ากับโครงการเดิมที่ลงทุนเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นแบบสิ่งที่ทางปตท.สผ.เนี่ยเขากังวลนะคะใน2เรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับการลงทุนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะเห็นว่าปตท.สผ.เนี่ยเขาก็ยังเดินหน้าการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนเรื่องของเทคโนโลยีนะคะต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจของปตท.สผ.เลยทีเดียวค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะก็โอ้ยสวัสดีทุกท่านค่ะเข้ามาให้กำลังใจกันพอสมควรทีเดียวนะคะทั้งคุณจิตตานะคะคุณสุจิตาซูนะคะคุณมะนาวหวานคุณนุ้ยพิษโลกแล้วก็คุณเนวี่นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันในวันนี้นะคะแต่ว่าเสียดายจังเลยเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าก่อนจะจากกันไปนะคะก็อยากจะให้กำลังใจกันติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะโดยเรามีช่องทางเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์ thainews-online.com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline.com ค่ะหรือแม้โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะก็มีทั้ง Facebook Fanpage นะคะมี YouTube Channel มี TikTok Podcast Twitter Instagram นะคะก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน